เมื่อก่อนเป็นคนที่น้ำหนักเยอะมากอ้วนมาก หนักถึง 72 กิโลค่ะ จากเมื่อก่อนเนี่ยอยู่ที่เมืองไทยหนักแค่ 50 กิโลนะคะ พอมาอยู่ที่ประเทศอังกฤษไม่กี่ปีค่ะ น้ำหนักเพิ่มเป็น 72 กิโลนะคะ กลุ้มใจมาก ก็ไปซื้อยาลดความอ้วนนะ สั่งจากเมืองไทยบ้าง สั่งยาลดน้ำหนัก สั่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับการลดน้ำหนักมานะคะ แต่ก็ไม่ผอมค่ะ คือมันลดลงไปอยู่ แต่สักพักหนึ่งมันก็โยโย่กลับขึ้นมา อ้วนเหมือนเดิมค่ะ ทำทุกวิถีทางหมดเงินไปเยอะนะคะ หมดเงินไปเยอะกับการลดน้ำหนัก แต่ไม่ได้ผลนะทุกคนค่ะนะคะ กลับมาอ้วนเหมือนเดิมนะคะ ทุกวันนี้นะคะกินอาหารครบ 5 หมู่นะคะ ทุกวันนี้กินข้าว 3 มื้อจะ 4 มื้อเลย แต่ว่าเราก็สามารถที่จะหุ่นดีได้นะคะ คือเราเริ่มมีร่อง 11 แล้วนะคะ เห็นไหมคะนะคะ คือไม่ต้องอดอาหารยิ่งอดยิ่งอ้วนนะทุกคนค่ะนะคะ ก็มาเจอกาแฟดีค่ะ เจอกาแฟนะคะ เจอผลิตภัณฑ์ดี ก็ช่วยในการที่ทำให้เรานะคะ หุ่นดีนะคะ หุ่นผอมขึ้นมาทันที เป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยนะคะ สามารถที่จะผอมได้ พี่ญาญ่าหนัก พี่ญาญ่านะคะ ตอนนี้อายุ 52 ปีนะคะ ตอนนี้หนักนะอยู่ระหว่าง 59 นะ 59 ถึง 60 กิโล จาก 72 กิโล ลดลงมาเยอะมาก ช่วงแรกก็ลดจาก 72 เหลือ 65 จาก 65 เหลือ 63 และตอนนี้เหลือนะคะ 59 ถึง 60 กิโลนะคะ ก็ได้กาแฟนะคะ ได้กาแฟดีนะคะ เวลาที่เราดื่มแล้วคือไม่หิว เราก็จะไม่กินจุกกินจิก เพราะเราเป็นคนติดหวาน เป็นชอบคนกินของหวาน แต่พอได้กาแฟตัวนี้แล้ว กินแล้วอิ่มนานนะคะ ทำให้เราไม่หิวเลยนะคะ ทำให้เราไม่ต้องไปกินจุกจิกนะคะ ก็เลยลดลง ค่อยๆลดลงนะคะ ค่อยๆลดลงจนกระชับนะคะ สัดส่วนกระชับนะคะ กำลังใจให้ทุกคนค่ะ อร่อย